สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ ป้อยส่งข้อให้เพื่อนครบไม่ครบ <laughs> ได้สิบเอ็ดลังจ้ะวันนี้วันนี้ได้สิบเอ็ดลังส่งไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อนรอรับได้เลยพรุ่งนี้ป้อยก็ข้อลาหยุดหนึ่งวันเนาะไม่หยุดค่าย แต่หยุดหยุดแพ็คไปทำฟันไปท่อนฟันสักนิดนึงปวดฟันจ้ะ อ่าแล้วพอดีป้าอ้อยก็ไป อ่านคอมเมนต์พอจะตอบข้อมูลเพื่อนทุกคนป้าอ้อยก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ ที่เข้ามา คอมเมนต์ถามคอมเมนต์อะไรดีๆต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่แต่โดยมากจะมีดีทั้งหมดแหละแต่วันนี้พอเอิญไปเจอ ว่าป้าอ้อยดูคลิปข้องเมื่อเช้าเนาะข้อเมื่อวานพอคลิปวันนี้ออกวันนี้ข้อเมื่อวาน ว่ากลุ่มประกันป้าอ้อย มันรูปร่างแปลกๆใบแปลกๆกลุ่มประกันเอ้ยไม่ใช่พิเพกธรรมดาพิเพกจะต้องใบคล้ายๆทศกัณฐ์ใช่จ้ะวันนี้เพราะฉะนั้นเอามาดูให้อีกรอบนึงเวลาดูคลิปก็ลองดูเนาะพิจารณา อันเนี้ยคือพิเพก พิเพกเนี่ยรูปร่างเขาจะเหมือนทศกัณฐ์แต่ทรงใบเขาจะยาวแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยป้าอ้อยก็ได้มาในนามพิเพกคือแบบนี้เลยเนี่ยคือพิเพกเนี่ยแต่จุดแดงเนี่ยเขาจะแดงกว่านะพิเพกอะมันไม่เหมือนทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เขาจะออกเป็นสีส้มๆชมพูใช่ป่ะจ๊ะพิเพกเขาจะออกเป็นสีแบบนี้ทรงใบยาว เออนี่ป้าอ้อยเอามาให้ดูแล้วต้นเมื่อวานน่าจะเป็นต้นนี้ที่ป้าอ้อยบอก อันนี้คือพิเพกคลองเมืองจ๊ะไม่ใช่พิเพกธรรมดา มันคนละตัวกันนะจ๊ะสำหรับพิเพกและพิเพกคลองเมืองเนาะ ทำความเข้าใจด้วยนะจ๊ะพิเพกคลองเมืองพอแก้ไปแล้วเขาก็จะมีแบบแดงเป็นป้ายเป็นปืนใหญ่ๆขึ้นไปอีกอะเนี่ยเขาบอกอ้อยเพิ่งจะเริ่มกัดซี่นี่อันนี้คือพิเพกคลองเมืองเพราะป้าอ้อยพูดไปชัดแล้วนะจ๊ะพิเพกคลองเมือง อันนี้คือพิเพก พิเพกเฉยๆ นะโอเคไหมจ๊ะเข้าใจเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูไม่เป็นไรนะถามได้ส่งไส้ได้จ้ะเพราะว่าป้าอ้อยถ้าไปอ่านเจอปั๊บป้าอ้อยก็จะได้เอามาทำให้ดูไงจ๊ะดูเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็จะได้ดูเออเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แต่ป้าอ้อยไม่รู้หรอกว่าพิเพกจริงหรือไม่จริง <laughs> ป้าอ้อยรับมาอันนี้ในนามพิเพกอันนี้พิเพกคลองเมืองเออนั่นแหละ แต่ความแตกต่างนี้เห็นปะจ๊ะแต่รู้อยู่ว่าพิเพกก็จะเหมือนทศกัณฐ์แต่จุดเขาจะแดงกว่าเขาจะไม่เป็นสีชมพูนะจ๊ะเนี่ยสังเกตไหมว่าเขาจะแดงกว่านะทรงใบยาวทรงใบยาวทศกัณฐ์ใบเขาจะเป็นเงี้ยเงี้ยเหมือนรูปหัวใจแล้วใบเขาก็จะเป็นสีแดงๆประมาณนั้นนี่นะข้อที่หนึ่งพิเพกพิเพกพิเพกคลองเมืองเป็นแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคนะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่งป้าอ้อยเอามาเปรียบเทียบให้ดูอ่าจะได้ไม่สงสัย เพราะว่าเออไม่เป็นไรหรอก ทำทำได้ตอบได้ ต้นที่สอง ต้นที่สองอันนี้คือกุมภกันกุมภกันซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าหู้มันจะโดกมากเลยหู้ใต้ใบกุมภกันก็คือยักษ์กุมภกัน ถ้าจะเป็นบอนซี่ค่ายกับค่ายในนามราคาก็ก็ก็ถูกกันแหละอ่าใช่ไหมแต่ว่าป้าอ้อยก็เออไม่ไม่ค่ายหรอกถูกป้าอ้อยเป็นคนค่ายข้องแพงมีคนมาเมนบอกแพงไป <laughs> รับเข้ามาแพงไปลองซื้อหรือยัง จ๊ะนี่เนาะอันนี้ก็คือกุมภกันเห็นไหมจ๊ะกุมภกันนี่เนาะกุมภกันนี่ก็คือกุมภกันน่ะเขาก็จะมีหู้ใต้ใบปกตินี่แหละก็คือกุมภกันซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วเพื่อนๆไม่หรอก แต่อันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ก็คือกุมภกันจ้ะแต่อันนี้เขามีนามว่ากุมภกันรับหอกนะเพื่อนๆ มันคนละอย่างกันเนาะสำหรับบอนซี่ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือแวะเข้ามาหรือเพิ่งจะสะสม ก็ลองลองลองดูดูก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะว่าเอ้ยชื่อมันอาจจะคล้ายกันเหมือนกันแต่รูปร่างลักษณะไม่เหมือนกันนะจ๊ะต้องดูนะจ๊ะเพื่อนๆต้องต้องสังเกตให้ดีเข้าจะกัดซี่ขึ้นไปกว่านี้อีกนะเหมือนจะเป็น ซี่แดงๆหรือขาวๆบอกอ้อยก็ไม่มั่นใจนะอันนี้คือกุมภกันรับหอกนะเพื่อนๆบอนตระกูลเนี้ยยังไงก็แพงเพื่อนๆเพราะว่ามันทำยากกุมภกันรับหอกเนี่ยแล้วมันก็ไม่ค่อยได้มีเรื่อยๆ อ่าพวกพิเพกอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีพวกองคตทื่อซ่านมีอะไรอสูรนิ้วเพชรมีอะไรอย่างเงี้ยมีอีก มีเยอะตระกูลนี้แล้วเข้าเลี้ยงกัสซี่ยักษ์ก็ป้าอ้อยบอกแล้วเมื่อวานป้าอ้อยมาทำคลิปดูว่าบอนกัสซี่ปะยักษ์อะไรนนยวิก็ทศคีรีวันอะไรข้อป้าอ้อยเลี้ยงมาจะเป็นปียังไม่มีซี่เลย แล้วมันก็ไม่แตกนอนะจ๊ะ มันไม่ค่อยมีนอเพราะฉะนั้นใครที่สะสมบอนซี่ก็เอ่อนั่นแหละต้องค่อยเป็นค่อยไปดูราคาดูหน้าไม้แต่ละชนิดเนาะวันนี้ ยากรมประกัน <laughs> เนี่ยเรียก มันขยันแตกนอเนี่ยเพื่อนๆมันถึงได้ค่ายถูก มันถึงได้เยอะจำนวนถึงได้เยอะบางคนเขาเลี้ยงเป็นดงเลยใช่ไหมกุลพกันงาวกวนอูอะไรเพราะป้าอ้อยก็ถึงได้ชอบไงแรกๆป้าอ้อยจะสะสมตระกูลใบแดงๆทั้งนั้นแหละป้าอ้อยก็เพิ่งจะมาสะสมยักษ์ได้ประมาณหนึ่งปีเองยังไม่ได้ทำจำนวนอะไรให้ใครเท่าไหร่เลย ใช่ทุกอย่างที่ป้าอ้อยรับมาเอ้ยที่ป้าเอามาขายเพื่อนๆนี่คือป้าอ้อยซื้อมาทั้งนั้นซื้อมาแม่ค้าก็ต้องได้อยากได้กำไรเนาะเพื่อนๆใครจะทำเสมอตัวสำหรับคนที่ว่าป้าอ้อยขายแพงเนาะไม่ว่ากันวันนี้อธิบายให้ฟัง บางอย่างบางตัวแล้วที่เวลาป้าอ้อยมาโปรโมชั่น มาโปรกระทั่งละหนึ่งร้อยแล้วจ้ะบางกระทั่งนี้ลูกเต็มเลย บางกระทั่งนี้ป้าอ้อยรับมาซ่องร้อยก็มีร้อยทำไมไม่พูดว่าป้าอ้อยขายถูกมั้งล่ะ ใช่ไหมเนาะ ยังไงก็อืมนั่นแหละไม่ว่า <laughs> แต่อยากจะบอกอยากจะบอกใจแม่ค้าก็มีหัวจิตหัวใจนะจ๊ะนี่เนาะ เออเนี่ยบางคนป้าอ้อยลดให้ทุกคนนะลดบางคนแถม บางคนก็แจกบางคนนะป้าอ้อยยังส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละป้าอ้อยว่าป้าอ้อยก็ ก็ทำทำดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะใจแลกใจเลยแหละสำหรับป้าอ้อยใจแลกใจจริงๆนี่นะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยคิดว่าป้าอ้อยก็ใจแลกใจไม่งั้นจะลูกค้าที่เคยซื้อป้าอ้อยนะไม่กลับมาซื้อป้าอ้อยอีกหรอกเนาะสำหรับป้าอ้อยก็คิดว่าอย่างนั้น นี่เรื่องจริงนะจ๊ะอันนี้เอาอย่างกุมภกัน กุมภกัน <laughs> กุมภกันลำหอกโอเคไหมจ๊ะนะอันนี้นะซองยางเลยดีเหมือนกันเลยกำลังนั่งนึกอยู่ว่าโอ้ยฝนกระตกจะทำคลิปอะไรดีวะไปนั่งอ่านเหม็นเจอกุมภกันใบแปลกๆเออใช่จริง เราทำคลิปเลยดีกว่า หมดเรื่อง จะได้มีเรื่องทำคลิปแล้วก็จะได้มาแนะนำเพื่อนๆบางทีก็อาจจะแนะนำผิดนะเพื่อนๆจะเชื่อป้าอ้อยป้าอ้อยพูดมั่วป่ะ <laughs> ป้าอ้อยได้มาแนะนำไม่ค่ายนำนั้นนี่ก็อีกต้นหนึ่ง คนเมือง กับนายเมือง อันนี้ที่ลงคลิปสั้นไปเนาะคลิปเขาเรียกอะไรช็อตช็อตเชิดเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอันนี้คือนายเมืองเพื่อนๆนายเมืองน่าจะอยู่ตับวีรชน อันนี้คุ้นเมืองไม่รู้คุ้นเมืองหรือนายเมืองอันนี้ยุตับวีรชนเนี่ยเพื่อนๆมันแตกต่างกัน ถึงได้บอกว่าดูให้ดีดูให้ดีนะจ๊ะแล้วคุ้นเมืองเนี่ยจะไปเมื่อสุโขทัยซ่องอีกต่างหากนะเพื่อนๆแต่อันนี้คือคุ้นเมืองอ้อยก็ไม่ได้ยกสุโขทัยมาสุโขทัยมันอืมมันอยู่กับทางสิบนิ้วมันหนักเออนี่แหละอันนี้คือคุ้นเมืองเนี่ยเห็นปะอันนี้คือคุ้นเมืองนะจ๊ะนี่เห็นไหมลักษณะแบบนี้คือคุ้นเมืองสุโขทัยก็คือสุโขทัย อันนี้คือนายเมืองอันนี้คือคุ้นเมืองซึ่งไม่เหมือนกันนะจ๊ะโอเคไหมเพื่อนๆเข้าใจนะนี่วันนี้ป้าอ้อยมาเปรียบให้เอามาเปรียบให้สามคู่ที่ที่ชื่อเขาจะคล้ายๆกันเพื่อนๆแต่คือบอนซี่คนละตัวกันเลย ชื่อเหมือนกันก็จริงแต่คนละตัวกันเพื่อนๆต้องดูต้องไอ้นี้เนี่ยแล้วเนี่ย นายเมือง ป้าอ้อยเอามาค่ายอยู่นะก็บอกเลยให้ให้ดูกัน ไม่มีใครซื้อหรอกเนี่ยดูเนี่ยรูปร่างเด็กๆเนี่ยมันสวยตรงไหนมันไม่สวย ก็เลี้ยงมานะเลี้ยงไปนี่นี่ป้าอ้อยแยกนอกมานี่ไงจำไม่ได้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้โหพอมันออกใบมาเนี่ยพอมันแก้แล้วบอนซี่บอกแล้วต้องเลี้ยงให้แก้เพื่อนๆ ไม่แก้ยังไงก็ไม่สวย ใช่ไหมเออนี่แหละต้องความอดทนแล้วบางต้นที่ป้าอ้อยค่ายอ่ะพอถ้าต้นใหญ่ๆป้าอ้อยค่ายแพงก็แพงจริงโหเพื่อนบางต้นเลี้ยงมาเป็นปีสองปีนะรับเข้ามาต้นสองร้อยเราก็ต้องค่ายสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วเพื่อนๆค่าลังค่าตัวซีนค่าแพ็คทุกอย่างล่ะไม่ไม่คิดค่าแรงเลยเลย แถมแถมอย่างอ่าเวลาส่งเนี่ยค่าส่งมาเมาเจ็ดสิบบาทลองดูใบค่าส่งดิจ้ะไม่มีอะไรเจ็ดสิบนะจ๊ะมีแต่แปดสิบห้าขึ้นยันร้อยยี่สิบห้า เพราะถ้าใส่ซ่องหลังบางคนป้าอ้อยก็คิดร้อยสี่สิบบางคนก็คิดหนึ่งร้อยบางคนก็คิดแค่แปดสิบบาทอะไรเนี่ยแล้วที่เลือล่ะจ้ะที่เลือที่ออกสมมติว่าออกแทนไปสี่สิบบาทต่อหนึ่งคนแล้ววันหนึ่งแปดเก้าคนน่ะคิดซิว่าเป็นเงินเท่าไหร่อ้าวเนี่ยแล้วป้าอ้อยค่ายแพงตรงไหนที่ต้องออกค่าส่งแทนเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ว่าป้าอ้อยค่ายแพงป้าอ้อยก็มาแนะนำบอกประมาณนี้เพราะว่า ป้าอ้อยก็ค่ายจำนวนมากมันก็จะมีถูกบ้างแพงบ้างคละกันไปแล้วแต่เพื่อนๆคนไหนที่รับได้ป้าอ้อยบอกแล้วอันไหนที่มันรับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไม่ว่ากันนะจ๊ะวันนี้ก็เอามาเปรียบให้ฟังแล้วก็พูดถึงการค่ายรักการค่ายข้องค่ายแพงค่ายถูก ใช่ป่ะจ๊ะเนี่ยอย่างต้นเนี่ยถ้าป้าอ้อยค่ายป้าอ้อยก็ต้องค่ายสามสี่ห้าร้อยไปนู่นแหละเนี่ย ก็เลี้ยงมาตั้งนานเพื่อนๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยขยับไม่เคยอะไรเขาเลยแล้วก็ยุ่งกระทั่งสิบนิ้วแพงไหมก็แพงก็ว่าแพงแต่ก็ไม่เป็นไรมีคนซื้อจ้ะคนจะบอกว่าออกมาก็ไม่พอค่ายแต่ป้าอ้อยไม่ได้ค่ายเองเนี่ยมีคนท่ามซื้อตั้งหลายคนเนี่ยเท่าไรเท่าไรท่าม แต่ป้าอ้อยก็ไม่ได้ค่ายก็มันมีต้นเดียวแล้วก็มีต้นเล็กเนี่ยโคเลี้ยงมาตั้งนาน <laughs> มันไม่กัดซี่ไม่เอาหรอกยังไม่ให้ไข่จะไว้รอแยกนอกมันก็ไม่มีนอกเนี่ยเพื่อนๆจะทำไงเนี่ยเออเนี่ยนี่เอามาให้ดูนะจ๊ะ อ้าว อย่าว่าป้าอ้อยนะอันนี้ป้าอ้อยก็บอกแล้วป้าอ้อยเป็นคนพูดตรงคิดยังไงพูดอย่างนั้นอยากตอบคำถามให้เพื่อนๆให้ชัดเจนนะจ๊ะป้าอ้อยต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดแบบว่า เออพูดแบบ กลัวแรง <laughs> ไม่ได้แรงนะคืออืมนั่นแหละบอกเป็นคนพูดตรงๆเนาะ คิดยังไงพูดยังไงละจ๊ะแล้วก็คิดว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือพูดออกมาให้เพื่อนๆเข้าใจแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร ไม่ว่ากันจ๊ะมาเรามาค่ายบอซี่กันต่อนะ ใครชอบก็เอฟจะใครไม่ชอบเลื่อนผ่านแล้วก็ข้อขอบคุณนะจ๊ะเมื่อวานนี้ป้าอ้อยก็ค่ายได้ก็เกือบหมดแหละก็เกือบหมดทุกวันถ้ามาป้าอ้อยค่ายได้หมดไหมไม่หมดหรอกบางวันก็เลือดซ้ำซี่กระทั่งอ่าบางวันก็ค่ายหมดบางวันก็ไม่พอบางวันก็มีมีอย่างเรื่องรัตนาป้าอ้อยมีมาซ่องกระทั่งเมื่อวานมาค่ายกระทั่งนึงมีคนเอฟอีกกระทั่งป้าอ้อยก็มีซ้ำรองก็เลยจ่ายให้เข้าก็เลยได้ครบวันนี้ก็ก็ดีใจที่ลูกค้าได้กันครบปกติจะไม่ได้หรอกเออนั่นแหละพอป้าอ้อยมีซ้ำรองพอดีไง แล้วก็พอเวลาป้าอ้อยค่ายเนี่ยยังเลื่อนเลื่อนเนี่ยป้าอ้อยก็มันรวมไว้ถ้าต้นไหนมาช่วยป้าอ้อยก็จะเอากลับมาค่ายอีกต้นไหนไม่ช่วยป้าอ้อยก็ไปเลี้ยงไว้ก่อนแล้วพอต้นไหนเริ่มช่วยแล้วป้าอ้อยก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆไงจ๊ะกระถางละหนึ่งร้อยอ่ะเห็นไหมแล้วป้าอ้อยก็จะค่ายดีมากเลยนะกระถางละหนึ่งร้อยนะไม่มีใครบ่นสักคน ปกติธรรมดาบางต้นก็ซ่องร้อยเพื่อนๆก็เห็นอยู่ว่าเคยค่ายซ่องร้อยบ้างสามร้อยป้าอ้อยก็ยังค่ายต้นละร้อยใช่ป่ะจ๊ะเออนั่นแหละไม่ว่ากันเนาะอืมเล่าให้ฟัง เมื่อวาน เมื่อวานป้าอ้อยค่ายไก่สวรรค์วันนี้ไก่ราชาสวรรค์นี่ไก่ราชาสวรรค์จะมีกระดูกซี่ข้าวนี่เรื่องไก่อีกนะเดี๋ยวซับซ้อนนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เมื่อวานไก่สวรรค์วันนี้ไก่ราชาสวรรค์กระดูกจะซี่ข้าวป้าอ้อยจะบอกว่าสวยมากเลยไก่ราชาสวรรค์เนี่ยนี่ อ่าต้นนี้กระถางนี้มีซ่องต้นนะในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทนะจ๊ะไก่ราชาสวรรค์นะ จำชื่อไว้นะจ๊ะ ป้าอ้อยเลี้ยงมาตอนนั้นย่ายๆใบสวยๆค่ายไปแล้วค่ายให้คุณป้าถนนไปแล้วใกล้ราชาสวรรค์ พูดมากแล้วฝนจะมาอีกแล้ววันนี้ฝนตกจ้ะเขาบอกอาทิตย์นี้จะตกทางอาทิตย์นะจ๊ะ ซ่องร้อยบาทใกล้ราชาสวรรค์ต้นที่หนึ่งนี่ซ่องร้อยบาทมีซ่องต้นเท่ากับต้นละหนึ่งร้อยจ้ะเพื่อนๆไม่แพงกะซี่สวยขนาดนี้แล้ว แพงเลยผ่านไม่แพงเอฟรถ <laughs> อันนี้คือนาลีบูรพาอันนี้ก็มันจะมีซ่องต้น ซ่องต้นอยู่ในนี้นาลีบูรพานี่กระถางนี้ป้าอ้อยข้อมีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยอันนี้ต้นมันเล็กกว่านั้นเนาะแต่มันก็อันนี้แหละนะเพื่อนๆมีซ่องต้นข้อซ่องร้อยเพื่อนๆ เขาว่าแผงค่ายแผงเข้าไปใหญ่ <laughs> ซ่อง <laughs> ซ่องร้อยเพื่อนๆนาลีบูรพาเนี่ยเราเป็นรถกันลั่งใหม่ลูกค้าประจำเรารู้กันโธ่ ลูกค้าป้าอ้อยรู้ทุกคนแหละ รถแรกแก้แคมอยู่ล่างบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะเราหน้าบ้านนะเมื่อเป็นคนดุเนาะ <laughs> ล่างบ้านเราแจก รถแรกแจกแถมเพื่อนๆเออเราไม่ว่ากันแม่ลูกค้าป้าอ้อยรู้ทุกคนแหละนี่นะจ๊ะนาลีบูรพาซ่องต้นซ่องร้อย อันนี้ลูกไม้จะไปค่ายหาลอยเลยเดือด เนี่ย ไม่ เอ้านึกว่าใบมันโรยเป้าขอโทษเห็นใบมันห้อยตะง้อยตะไง อันนี้ลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้ บอกว่าบอกซี่จัดไปยันนี่ชัดไปปะอันนี้ ลูกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆการจะซี่แดงๆดำๆ ลูกไม้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจ้ะเป็นต้นนะต้นเดียวแต่น่าจะเป็นแม่พันธุ์แล้วแหละเฮ้ยมันเป็นลูกไม้ป้ายนะ ป้ายด่างเลยเขาเรียกด่างเรียกป้ายใบสวยจะบอกให้คำใบให้ก่อนว่าหน้าหรือบาง ใบก็หน้าอยู่ไม่บางเท่าไหร่ไม่บาง สวยสองร้อยบาทจ้ะลูกไม้ต้นนี้สองร้อย โอ้สวยจัดประหลัดบอกจะบอกให้ สวยจัดประหลัดบอกนี่นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะลูกไม้นี่โอ้โหสวยนะสวยจริงเลยเนี่ย ต้อยให้ความมับเลยสองร้อยบาท งามงามรถอันนี้หม้อซี่น้อยเพื่อนๆ หม้อซี่น้อยมันกำลังเพิ่งจะเริ่มนะจ๊ะหม้อซี่น้อยจะโอ้ป้าอ้อยนะมีหม้อชันมีหม้อชันยุทธหม้อยอดเดชหม้อจินดาหม้อซี่น้อยแต่ก็ก็มีค่ายกินหมดแหละนี่ไม่มีนะจะค่ายก่อน ยังไม่มีใครเอาก็เลี้ยงต่อ ค่ายแค่วันนี้ละหม้อซี่น้อยพรุ่งนี้ไม่ค่ายแล้วนะคะ ลืมปอกแก้วทุกวันเลยเป็นโรคอะไรเนี่ย โอ้แต่ยังไม่เป็นไรหรอกมันไม่แข้งเดี๋ยวเวลาแพ็คค่อยพูดมียอดนะจ๊ะเพื่อนๆล้างล้างอย่างนี้ให้ป้ามีรอดหม้อซี่น้อยกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหม้อซี่น้อยเนาะหนึ่งร้อยบาท ค่ายตามต้นแหละ หนึ่งร้อยนะจ๊ะนี่หม้อซี่น้อยใครจะรับก็ทักป้าอ้อยได้เลยหนึ่งร้อยบาทจ้า หม้อซี่น้อยอันนี้คุ้นไก่ คุ้นไก่ปลายด้วยแต่ใบเนี่ยจะเลื่องแล้วนะใบแก้แล้ว เอาที่รับได้นะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นสายแม่พันธุ์แหละนี่ คุ้นไก่ไซส์นี้เพื่อนๆใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทคุ้นไก่ปลายนะไม่ใช่ไม่ปลายนะจ๊ะ คุ้นไก่มันปลายยากมากเลยคุ้นไก่ปลายก็คือคุ้นไก่เพื่อนๆปลายเขี้ยวถ้าเกิดคุ้นไก่ไม่ปลายมีแต่กระดูกแดงๆไม่ปลายเลยเขาเรียกนกสุดแสวงแต่ถ้าเกิดคุ้นไก่เคี้ยวหมดอย่างเงี้ยเคี้ยวแบบอี้ๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีกระดูกแดงเขาเรียกตะล่อนะตะล่อจะห้ายักษ์แล้วแผงก็คุ้นไก่นะจ๊ะนี่บอกให้ฟัง เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ คุ้นไก่ซ่องร้อยบาทต้นนี้ไม้มีหัวนะ จำได้ไหมคุ้นไก่ยุตับคุณฉางคุณแพ้นะจ๊ะนี่เห็นปะคุ้นไก่ใช่ปะใช่สิ คุ้นไก่ปลาอย่างนี้เขาเรียกคุ้นไก่ก็ซึ่งก็เออเป็นบอนที่สวยคุ้นไก่สวยจริง แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีป้ายตรงนี้มีแต่กระดูกแดงๆเนี่ยเป็นแบบใบอย่างนี้เขาเรียกว่านกสุดแสวง ถ้าเกิดเขี้ยวอย่างเงี้ยเขี้ยวอย่างเงี้ยหมดเลยมีกระดูกแดงน้อยๆยังไงเขาเรียกตะล่อซึ่งหายากมากตะล่อเพื่อนๆแล้วก็จะมีจะแพงกว่าคุ้นไก่เนาะซึ่งไม่ค่อยมีนี่ ไม่ป้าอ้อยเก็บไว้อยู่นะไม่กูจะพลาดดีกว่า สองร้อยบาทจะคุณไก่สองร้อย มา อันนี้คือแซงคัมแมนเพื่อนๆแซงคัมแมนมันดำปื้อๆมันมีซ่องแชกซ่องแชกเพราะอะไรเพราะมันแก้เพราะไอ้สังเกตนะไอ้บอลแซงคัมแมนเนี่ยนะไอ้มัคควานอย่างเงี้ยนะสกานิมิตอย่างเงี้ยนะอะไรอีกว่าวันนั้นเจออยู่เว็บๆซ่องแชกมันจะเป็นเพาะพันธุ์แม้พันธุ์เดียวอันไหนมันจะต้องมาด้วยกันเนี่ยพอแก้แล้วมันมีซ่องฟางอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออพอไอ้สังเกตเยอะแต่ต้นเนี่ยน่าจะเป็นในนี้พระพันวาซ่า <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช้แซงคัมแมน มีหัวแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพระพัดวาซ่าเพื่อนๆ เออเพราะว่าถ้าเกิดคุณแพ้มันจะแดงเนาะเออนั่นแหละถ้าป้าอ้อยเออนั่นแหละค่ายคู่กันเพื่อนๆใครต้องการต้นนี้แซงคัมแมนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่าแพงก็เหม็นมา สองร้อยห้าสิบบาทจะคู่กับอันนี้อันนี้เป็นบอลที่มี น่าจะมีหัวแล้วแหละนี่มีรอดด้วยนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แซงคัมแมนนี่เพื่อนๆป้าอ้อยว่ามันจะแซงคัมแมนหรือแซงสลานลม เขาเขียนผิดหรือเปล่าวะ เนี่ย แซงคัมแมนป้าอ้อยมันแดงๆนะนั่นแหละเอาถ้าเป็นแซงสลานลมก็โชคดีด้วยเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็งงๆอยู่เนี่ย ต่อไปปราสาททอง ปราสาททองนี่ปราสาททองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาท <coughs> ปราสาททองหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ปราสาททองเนาะ หนึ่งร้อย นี่ปราสาททองหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อไปแตงโม แตงโมเนี่ยก็หลับมาแพงนะไม่ใช่หลับมาถูกนะจ๊ะถ้าจะว่าแพงก็เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะ นี่แตงโมมาอีกนะจ๊ะพอป้าอ้อยรับมาไล่กระทั่งอยู่ เมื่อวานมีคนถามอยู่นี่อ่ะแตงโมซ่องร้อยสามสิบบาทจะต้นนี้เนาะใครจะรับก็ทักห้าป้าอ้อยได้เลยใส่ตังแม่ แตงโมแท้ๆแตงโมสวยๆ แตงโม ซ่องร้อยสามสิบจ้ะ ใช่ไม้ก็ดูตามน้าไม้เนาะ นี่ซ่องร้อยสามสิบแตงโมจะแตงโมป้าอ้อยชอบสวยดี อันนี้มีนามว่าเพชรดาราเพื่อนๆเป็นบอนก้าบอนแข้งนะจ๊ะเพชรดารา เพชรดาราเป็นบอนก้าบอนแข้งต้นนี้มีรักมันรักทะลุน่าจะมีหัวเพื่อนๆเพชรดาราต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบเหมือนกันจ้ะ เอาที่ชอมันป้ามันป้ายนี่มันด่างๆเนาะไม่รู้จักหรอกมันไม่มีอะไรซื้อมาแบ่งปันเพื่อนๆเลยเอามาขาย ยิบมาตะพืชแหละสองร้อยห้าสิบจ้ะ สองร้อยสามสิบพูดไปเรื่อยเลย ค่ายเท้าแตงโมเลยเอาไปย้วนกันได้ สองร้อยสามสิบนะจ๊ะเพชรดารา ใช่ปะวะ เทพ เทพดาราจ้ะเทพดาราทุกอย่างจะอยู่ที่กระถางห้ากระถางหกทั้งหมดนะจ๊ะ วันนี้โอ้ย ติดถุงอ่ะ อึ๊บ เดี๋ยวก่อนคุณน้าโอ้โหจำได้ว่าคุณน้าเคยสร้างไก่ทองประเสริฐเอาแบบปลายแล้วเนี่ยใส่แม่พันธุ์เลยนี่มันไม่ได้เหี่ยวนะเนี่ยบอนไอ้พวกไก่ทองประเสริฐคุณซี่คนจะคงเขาจะห่ออย่างเงี้ยจ้ะมันล้มหุบเอง มันไม่ได้เหี่ยวนี่ละป้ายขนาดนี้อันนี้จะบอกว่าใส่แม่พันธุ์นี่มีลูกมีลูกซ่องซ้ำต้นสี่หาต้นมีต้นแม่หนึ่งต้นลูกซ่อง ซ่องซ้ำเนี่ยนี่นี่ก็ลูกนะลูกเห็นปะลูกนี่ด่างมาแล้วนี่ให้ดูให้ดู นี่ไก่ทองประเสริฐ เขาจะล้มหุบอย่างนี้แหละเขาไม่ได้เหี่ยวนะจ๊ะอืมมันเป็นอย่างนี้คชคงเหมือนกันคุณซี่คชคงก็จะเป็นแบบนี้จ้ะนี่ใบแก้มากเลย กระทั่งนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท ไก่ทองประเสริฐนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบ อย่ามองว่าโอ้ยมันเหี่ยวไม่ใช่ บอนประเภทนี้พอแก้แล้วใบมันงุมเขาเนี่ยไม่รู้เป็นไรไอ้นี่ก็เป็น อ่าคุณซี่ขชคงอะจ๊ะ ไก่ทองประเสริฐ สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะอันนี้มีลูกพ่วงนะ มีลูกพ่วงนะจ๊ะ อันนี้ป้าอ้อยมีซ้ำรองนะจ๊ะมีซ้ำรองซ่องกระทั่งใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานี่ซ้ำรองนี้ โอ้ย อันนี้โอ้ยอันนี้เอาไปตากป่าได้เลยนะจ๊ะใบอ่ะ ใหญ่มากอันนี้คือองคุลีมานองคุลีมานต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะนี่ หน้าใหญ่ๆชัดๆให้ให้ดู องคุลีมาน องคุลีมานสองร้อยห้าสิบบาทใครจะรับก็ทักห้าป้าอ้อยได้นะจ๊ะ พรุ่งนี้ป้าอ้อยจะไปห้าหม้อฟันถ้าเกิด อ่าป้าอ้อยตอบช้าไปนิดเรื่องอะไรไปหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงจ้ะเดี๋ยวป้าอ้อยอ่านข้อความดูเวลาใครสร้างก้อนให้สิคนนั้นจ้ะ มีต้องตกใจนะจ๊ะนี่นะองคุลิมานซ่องร้อยห้าสิบบาท อึ๊บ แล้วก็นี่อันนี้เป็นบอนเก้าเพื่อนๆอย่ามองข้ามบอนเก้า ความสวยเห็นไหม ซี่เทพารักษ์จ้ะเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์ ซี่เทพารักษ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ ข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆซี่เทพารักษ์สองร้อยแปดสิบ เอาแล้วนะจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมาบอกกล่าวเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสนใจต้นไหนหรือใครสนใจบอนซี่ต้นไหนอะไรทักหรือโทรห้าป้าอ้อยได้เลยแล้วป้าอ้อยก็เอาบอนซี่มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะจ๊ะมีพิเพกคลองเมืองพิเพกเนาะแล้วก็คุ้นเมืองนายเมืองเพื่อนๆต้องดูนะจ๊ะไม่เหมือนกันแล้วก็อะไรตัววะอ๋อกุมภกันแล้วก็กุมภกันรับหอกกุมภกันรับหอกยังมีแบ่งปันนะจ๊ะใครจะรับทักป้าอ้อยได้ก็จะเป็นกระถางแบบนั้นแหละเป็นต้นเดียวๆเนาะเอาไปสะสมป้าอ้อยบอกเพื่ออนาคตอย่างน้อยเขายุดตับหลามมาเกียนจ้ะเออมันเนาะเพื่อนๆนั่นแหละเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะป้าอ้อยขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนเลยนะจ๊ะที่เข้ามาดูคลิปของป้าอ้อยแล้วก็มีการแนะนำบ้างอะไรบ้าง ถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลาดหรือว่าล่วงเกินเพื่อนๆไปป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะขอโทษด้วยจากใจจริงๆแต่บางทีป้าอ้อยก็ก็อยากตอบให้มันชัดเจนให้มันตรงคำถามไปก็คือว่าแพงก็คือบอกว่าเหตุผลแพงเพราะอะไร ถูกเหตุผลเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วรูปร่างเป็นยังไงนี่เราก็ต้องบอกกันตรงๆเพื่อนๆเราต้องพูดกันเปิดอกเนาะเราจะไม่ไอ้นี่กันไม่มีการพูดลับหลังเลย <laughs> พูดลับหลังกันนะ <laughs> เอาละจ้าสุดท้ายนี้วันนี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะขอขอบคุณจริงจ้ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า